มาวันนี้เราจะหนีตัวตลกจากต่างดาวกันนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้อยู่กันใน Killer Clown from the Outer Space นะครับ วันนี้นะครับทำไมพูดถึงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเกม Killer Clown from the Outer Space ได้เข้าใน Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะฮะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่อยากซื้อตอนนี้ ก็สามารถที่จะดูรีวิวตรงนี้ก่อนได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเกมนี้หลังจากที่ได้เล่นไปประมาณชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าเกม Killer Clown from the Outer Space ถูกพัฒนาโดยค่ายเกมค่ายเดียวกันกับศุกร์สิบสาม หรือว่า Friday thirteen The Game นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดถึงศุกร์สิบสาม แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน Killer Clown กันนะฮะเพราะว่าค่ายพัฒนาค่ายเดียวกันนั่นเองนะครับ สิ่งที่ทำให้ Killer Clown แตกต่างจากเกมอื่นในตอนนี้นะฮะ นั่นก็คือการเล่นเกมนะครับ co-op กันหลายคนมากๆเลยนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ เกมหนีผีหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย จะ max กันอยู่ที่ห้องละ ห้า คนนะครับ killer หนึ่งแล้วก็ sur อีก สี่ คนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ max กันอยู่ที่ราวๆนี้นะครับ ก็จะมีสิงหาศัพท์อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ตัวเกมเนี่ยเพิ่มจำนวนผู้เล่นขึ้นนะครับ เพื่อทำให้เราสามารถที่จะสนุกกันได้ยิ่งมากขึ้นนะฮะ แต่ปรากฏว่า Killer Clown from the Outer Space นะครับ IllFonic บอกว่าแค่ สี่ห้า คนมันน้อยไปไม่สะใจนะครับ ถ้าจะหนีผีทั้งทีต้องยกกันมาทั้งหมู่บ้านนะฮะ ถูกต้องนะครับ Killer Clown from the Outer Space นะครับ ผู้เล่นจะเล่นเป็น Killer ถึง สาม คนด้วยกันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ sur ก็จะมีถึง เจ็ด คน หนึ่ง ห้องก็จะรวมๆได้ สิบ คนนั่นเองนะครับ เป็นหมู่บ้านแล้วนะฮะเนี่ย คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรา move on มาพูดถึงตัวเกมกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้เล่นไปประมาณชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ก็รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเหมือนเกมหนีผีที่แอบผสม พับ จี หรือ Free Fire เข้าไปเล็กๆนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้เล่นนะครับสามารถที่จะเข้าไปในตึกต่างๆใน map นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มของได้นั่นเองนะฮะ ให้ feel คล้ายกับ พับ จี เลยนะครับ ที่สามารถที่จะเข้าไปในตัวตึกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ฟาร์มของให้ full นะฮะ เพื่อที่จะออกมาสู้กับ killer ครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆคงสงสัยนะครับ ฮะ สู้กับ killer ใช่ครับ เกมนี้นะครับ ความสนุกของเขาหลังจากที่ได้ลองเล่นดูแล้วนะฮะ จุดเด่นที่ต่างจากเกมหนีผีเกมอื่นนั่นก็คือการฟาร์มไอเทมเพื่อมาสู้กับ killer นั่นเองครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า map ภายในเกม Killer Clown นะไม่เล็กนะครับ เป็น map ใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ และที่สำคัญนะครับ เหตุเกิดเกิดในเมืองนะฮะ ทุกตึกสามารถที่จะเข้าไปได้ครับ และก็ตึกภายในเกมเนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลายตึกเลยทีเดียวนะฮะ และยิ่งเข้าไปได้มีทั้งชั้นบนชั้นล่างและก็ชั้นใต้ดินอีกนะครับ ก็เลยทำให้ map ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ทุกตึกมีไอเทมให้เราไปฟาร์มอาวุธได้ครับ คล้าย พับจี มากเลยนะฮะที่เราจะต้องรีบยึดตึกใดตึกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาหาไอเทมและออกไป fight กับคนอื่นข้างนอกนะครับ Killer Clown ก็ได้เอาส่วนผสมตรงนี้เข้ามาผสมกับเกมหนีผีนะฮะทำให้ผู้เล่นที่เล่นเป็น sur นะครับเวลาที่เกิดมาต้องรีบเข้าตึกใดตึกหนึ่งเพื่อที่จะไปฟาร์มไอเทมเพื่อมาสู้กับตัวตลกครับ นี่นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะถ้าเกิดอาวุธไม่ครบมือไม่ออกไปสู้แน่นอนนะครับสิงตึกไปเลยนะฮะแล้วก็ไล่ฟาร์มไอเทมรัวๆไปเลยนะครับในขณะเดียวกันต้นเกมถ้าเรายังไม่มีไอเทมเราไม่สามารถที่จะไปสู้กับ killer ได้แน่นอนนะฮะต้นเกมมาทำให้ทุกคนจะต้องเล่นสาย stealth ไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยฟาร์มไอเทมจนครบมือครับและออกไปสู้กับ killer ฮะซึ่งเกมนี้นะครับฝ่าย killer เองก็มีเลือดนะครับมีเลือดนั่นก็แสดงว่าถูกฆ่าได้นะเกมนี้ killer ถูกฆ่าได้นะครับเพียงแต่ว่า killer เกิดได้เรื่อยๆนั่นเองข้อเสียของการตายของ killer คืออะไรนะครับ killer จะเสียเวลาราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ วินาทีในการเกิดใหม่ครับซึ่งตรงนี้แหละครับจะทำให้ sur มีโอกาสที่จะไปฟาร์มไอเทมหรือหาไอเทมเพื่อปลดล็อกทางออกนั่นเองครับนี่นะฮะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับบู๊กันสนั่นเลยทีเดียวนะฮะนึกว่าอยู่ในสงครามกลางเมืองนะครับเพียงแต่ว่าอาวุธหรือว่ากระสุนของ killer นั้นจะใช้ได้ไม่จำกัดนะครับนี่คือข้อได้เปรียบของ killer นะฮะแต่จะมีความร้อนมาทดแทนแทนนะครับทำให้ killer เวลายิงไปนานๆอาจจะต้องรอ reload นะครับรอให้ปืนเย็นลงถึงจะกลับมายิงได้ใหม่นะครับขณะเดียวกันทางฝั่ง sur เองก็จำเป็นที่จะต้องใช้ลูกกระสุนนะครับมีลูกกระสุนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้จนหมดก็ต้องรีบหนีไปหลบแล้วก็ฟาร์มไอเทมใหม่ครับและนี่แหละครับก็คือวิธีการเล่นของ Killer Clown from the Outer Space แบบคร่าวๆนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาชนะของ Killer กันบ้างนะครับ Killer จะชนะก็ต่อเมื่อสามารถที่จะทำให้เกิด Apocalypse ได้นะครับ Apocalypse คืออะไรนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ killer กำลังไล่ล่า sur อยู่แล้วก็เจอตัว cocoon หรือว่าดักแด้สีชมพูแบบนี้นะครับ killer สามารถที่จะแบกเจ้า cocoon นี่แหละครับไปไว้ที่เครื่อง collect cocoon นะครับทำการ collect cocoon นะครับเพื่อทำให้เกิด Apocalypse ได้เร็วขึ้นนะฮะและจะทำให้เกมสามารถที่จะปิดจบได้ในทันทีเลยหรือว่าระเบิดนิวเคลียร์ลงนั่นเองครับหรือว่าอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สองนะฮะดูท่าจะง่ายที่สุดนั่นก็คือฆ่า sur ให้หมดครับเพียงแค่นี้เกมก็จะจบลงแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ killer ก็เลยต้องทำหลายๆอย่างนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง ไล่ฆ่า sur สอง เช็คทางออกนะครับไม่ให้ sur ออกและอย่างที่สามระหว่างที่เล่นก็ต้องคอย collect cocoon ไปด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้เกิด Apocalypse ได้เร็วขึ้นและเกมก็จะจบลงได้อย่างรวดเร็วครับ และนี่ก็คือวิธีการเอาชนะของ killer นะครับ ส่วน sur ง่ายๆครับ วิธีการเอาชนะของ sur นั่นก็คือพยายามหาทางออกได้เร็วที่สุดนะฮะออกให้เยอะที่สุดนะครับ จากเปอร์เซ็นต์จำนวนของคนในทีมนะครับ ถ้าเกิดคนในทีมมี เจ็ด คน ก็แค่ออกให้มากกว่า สาม คนขึ้นไปนะครับ เราก็จะเอาชนะได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราออกน้อยกว่า สาม คนนะครับ นั่นก็คือเราแพ้ killer นั่นเองนะฮะไม่ยากเลยใช่ไหมครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจุดเด่นของเกมนี้นะครับ นั่นก็คือการฟาร์มของแล้วไปยิงกันนะฮะพอผมเล่นไปสักพัก ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมี sur คนไหนที่อยากจะรีบออกจากเกมนะครับ ส่วนใหญ่เน้นฟาร์มไอเทมแล้วก็ไปยิงกับ killer ก่อนนะครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะตายไปมันก็สามารถที่จะ leave เกมออกไปเล่นเกมใหม่ได้ทันทีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครที่สนใจจะรีบออกจากเกมสักเท่าไหร่นะฮะหาไอเทมไปยิงกับ killer มันกว่าเยอะนะครับ ส่วนระบบสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือระบบมินิเกมนะครับ ระบบนี้นะครับจะต่างจากเกมอื่นนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราตายนะครับ เจ้ามินิเกมเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาให้เราเล่นนะครับ เมื่อเราเล่นมินิเกมชนะนะครับ หรือว่าจบไปแล้วนะครับ มันจะ random ไอเทมขึ้นมาให้เรานะครับ และไอเทมที่เราโดน random มาเนี่ย เราสามารถที่จะโยนให้กับเพื่อนที่ยังอยู่ในเกมได้นะครับ หรือพูดง่ายๆ ถึงตายแต่ยัง support เพื่อนที่เล่นอยู่ให้รอดชีวิตได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนตายนะครับ อย่าเพิ่งรีบออกจากเกมนะฮะ ให้เล่นมินิเกมต่อนะครับ เพื่อทำการ support เพื่อนที่ยังอยู่ในเกม ด้วยการโยนไอเทมให้เขาใช้ได้เรื่อยๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ และนี่ก็คือ Killer Clown from the Outer Space นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะหาซื้อได้แล้วใน Steam และไปลองเล่นกันดูนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปลองเล่นเพิ่มอีกนะครับ ถ้าเกิดได้ trick และก็ทิปอะไรใหม่ๆ จะรีบมานำนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างแน่นอนครับ ส่วนยังไงวันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอตัวไปเล่น Killer Clown ก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้าแน่นอนครับ ส่วนยังไงวันนี้ สวัสดีครับ